สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ทางช่องนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาถักเสื้อครอปเด็กผู้หญิง ห้าถึงหก ขวบนะคะ ใส่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปดูวิธีถักกันเลยค่ะ นี้นะคะเราใช้สองสีนะคะ ไหมขนาดสีพายค่ะ ขึ้นปมไหมค่ะ จากนั้นขึ้นโซ่ไปทั้งหมดสี่โซ่ค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำลายพอหนึ่งคอนะคะ สองครั้งในหลักเดิม โซ่หนึ่ง จากนั้นก็พอหนึ่งคอ สามครั้งในหลักเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิม จากนั้นโซ่หนึ่งพอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิมนะคะ เราจะทำสี่มุมนะคะ เราก็จะทำทั้งหมดพอหนึ่งคอทั้งหมดนะคะจำนวนสิบสองหลักกลางกลางระหว่างช่องนะคะ โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งสี่มุมนั่นเองค่ะ จากนั้นโซ่หนึ่งค่ะ ทีนี้นะคะ จบแถวนะคะ เราก็จะจบด้วยลายละหอดึงไหมผ่านนะคะ ในหลักโซ่นะคะ จากนั้นก็เลื่อนห่วงค่ะ ให้อยู่ในช่วงโซ่หนึ่งนี้ค่ะ ที่เป็นช่องว่างตรงนี้นะคะ จากนั้นขึ้นโซ่สามค่ะ ทีนี้เราก็ทำลายพอหนึ่งคอสองครั้งในหลักเดิมค่ะ จากนั้นโซ่หนึ่งแล้วก็ลงพาลงพอหนึ่งคอนะคะ สามครั้งในหลักเดิมนะคะ ถัดไปนะคะเราก็โซ่หนึ่งนะคะ แต่ละมุมนะคะเราก็จะทำเหมือนกันกับมุมแรกนะคะ ก็จะลงลายพอหนึ่งคอนะคะ สามครั้งในหลักเดิม โซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิมนะคะ แต่ละมุมนะคะก็จะได้ทั้งหมดสี่มุมค่ะ แต่ละมุมนะคะก็จะได้ทำลายพอหนึ่งคอนะคะ ทั้งหมดหกหลักนะคะ แต่ละมุมแต่กึ่งกลางก็จะอยู่ที่โซ่หนึ่งค่ะ ทีนี้สุดแถวนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็จบงานนะคะ ด้วยลายรอหอค่ะ แทงเข็มลงไปแล้วก็ดึงไหมผ่าน แล้วก็ดึงไหมผ่านแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็นำสีเขียวมาต่อค่ะ ทีนี้นะคะวิธีต่อนะคะแล้วแต่ใครจะต่อตรงมุมหรือว่า ต่อระหว่างช่องของมุมก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะแอดมินมาต่อในช่องระหว่างมุมนะคะ จากนั้นนะคะ โซ่สามค่ะ จากนั้นก็ลงลายพอหนึ่งคอสองครั้งในหลักเดิมค่ะ จากนั้นโซ่หนึ่งค่ะต่อไปนะคะ ในส่วนมุมนะคะเราก็ทำลายพอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิมโซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิมนะคะ ในส่วนของมุมค่ะ จากนั้นนะคะโซ่หนึ่งในช่วงระหว่างมุมนะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิมค่ะ จากนั้นนะคะโซ่หนึ่งในส่วนมุมนะคะทำเหมือนมุมแรกเลยค่ะก็พอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิมโซ่หนึ่งแล้วก็ พอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิมนะคะจากนั้นก็ ดำเนินการต่อนะคะ ก็ ทำเหมือนมุมที่หนึ่งและมุมที่สองค่ะ ตอนนี้นะคะจบแถวที่สามนะคะโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ ดึงไหมผ่านนะคะหรือว่า slip stitch นะคะจากนั้นแอดมินก็จะเลื่อนห่วงไปนะคะเพราะว่าเราจะ ทำเพิ่มอีกแถวหนึ่งค่ะให้ไปอยู่ในช่องที่เราทำโซ่นะคะ ช่องว่างระหว่างดอกแบบนี้นะคะ จากนั้นโซ่สามค่ะ จากนั้นก็ทำลายพอหนึ่งคอสองครั้งในหลักเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ โซ่หนึ่งจากนั้นเราก็ลงตรงมุมค่ะเหมือนเดิมนะคะพอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิมโซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอสามครั้งในหลักเดิมค่ะ ในส่วนมุมค่ะ ต่อไประหว่างมุมนะคะก็จะมีสองช่องนะคะเราก็ลงลายพอหนึ่งคอนะคะสามครั้งในหลักเดิมนะคะแต่ละช่องใน ในส่วน รอยต่อนะคะเราก็จะโซ่หนึ่งนะคะเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะก่อนจะถึงมุมเราก็โซ่หนึ่งเหมือนกันค่ะทีนี้เราก็ทำแต่ละมุมไปนะคะให้เสร็จนะคะสี่มุมนะคะ จากนั้นนะคะจบงานด้วย slip stitch นะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ slip stitch ค่ะ ดึงไหมผ่านนะคะ บางคนนะคะสามารถตัดไหมแล้วก็ใช้เข็มได้นะคะ แล้วก็ร้อยใต้ตรงเราเริ่มต้นนะคะ หรือว่าโซ่นะคะ ให้เป็นช่องอย่างนั้นก็จะสวยงามเรียบร้อยค่ะ วิธีต่อกันค่ะ แอดมินก็จะต่อด้วยสีขาวนะคะ เพราะว่าจะเล่นลูกเล่นนะคะ หรือว่าการต่อให้มีโดดเด่นนะคะ แอดมินก็จะใช้สีขาวต่อค่ะ ทีนี้นำสีขาวนะคะ แล้วก็มาต่อแต่ละมุมไปนะคะ จับมุมให้ตรงกันนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงไปนะคะ ทีนี้แอดมินก็จะแทงลงข้างซ้ายหรือว่าขวาได้หมดนะคะ แล้วแต่ความถนัดของเรา จากนั้นก็แทงลงดอกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ดึงไหม ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการดึงไหมผ่านนะคะ ถ้าเรียกทั่วไปก็จะเป็น slip stitch นะคะ แอดมินก็จะดึงผ่านแต่ละหลักไปนะคะ จนได้จำนวนที่เราต้องการนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมีสอนนะคะว่าในช่วงต่อระหว่างสี่ดอกนี้เราจะทำแบบไหนนะคะ ทีนี้นะคะเรามาต่อในส่วนมุมแต่ละดอกนะคะ ทั้งหมดสี่มุมนะคะ เราแทงฝั่งขวามือก่อนนะคะ ฝั่งขวามือแล้วก็แทงสองดอกเลยนะคะ แบบนี้ฝั่งซ้ายนะคะ เอาฝั่งที่เราทำไว้ก่อน แล้วก็ฝั่งที่เราจะต่ออีกมุมหนึ่งนะคะ จับมุมให้ตรงค่ะ จากนั้นก็ดึงไหมนะคะ ผ่านทั้งสี่มุมเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มเริ่มนะคะ ต่อดอกไหมได้เลยค่ะ ด้วยลายลอหอหรือว่า slip stitch นะคะ
จากนั้นนะคะเราก็ต่อไปทั้งหมด สิบหก ดอกนะคะ แต่ถ้าใครต้องการไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มจำนวนดอกนะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ
ทีนี้เรามาตัดช่วงดอกนะคะ ระหว่างสี่มุมนะคะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ แทงเข็มลงไปนะคะ แต่ละมุมสองดอกนะคะ จากนั้นก็ดึงไหมขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ดึงผ่านนะคะ แต่ละมุมไปนะคะ หรือว่าแต่ละหลักไปนะคะ จนกว่าจะถึงมุมนะคะที่สี่มุมนะคะ ตรงนี้นะคะถึงสี่มุมเรียบร้อยก่อนจะถึงข้ามมุมนะคะแล้วก็แทงลงตรงใต้ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ดึงไหมผ่านจากนั้นข้ามไปเลยค่ะแล้วก็ดึงไหมผ่านแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เก็บแต่ละหลักไปนะคะจนกว่าจะจบแถวค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูงานของเรานะคะเวลาช่วงตัดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ดำเนินการต่อค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็ต่อเป็นวงกลมนะคะหน้าแปดหลังแปดนะคะก็ได้สิบหกดอกค่ะ ทีนี้เราก็จะทำในส่วนด้านบนนะคะให้เรานำสีเขียวมาต่อค่ะ จากนั้นนะคะโซ่หนึ่งค่ะ แอดมินก็จะเก็บขอบก่อนนะคะแล้วก็จะเก็บขอบในส่วนด้านในก่อนเราก็ทำลายคอทอทั้งแถวนะคะหรือว่า ทำลายคอทอจนจบรอบนั่นเองค่ะ ลายคอทอนะคะก็แทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาได้สองห่วงดึงไหมผ่านทั้งสองห่วงนะคะ จากนั้นเราก็ดำเนินการต่อค่ะเก็บแต่ละหลักนะคะจนจบรอบตัวเสื้อค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราจบรอบนะคะเราก็ C ค่ะหรือว่า slip stitch นะคะจากนั้นโซ่สองแล้วก็พลิกงานค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะแต่ละหลักจนจบรอบค่ะ ลายพอหนึ่งลายครึ่งพอหนึ่งคอนะคะก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมานะคะได้สามห่วงดึงไหมผ่านทั้งสามห่วงค่ะจากนั้นก็ดำเนินการต่อค่ะทำลายครึ่งพอหนึ่งคอจนจบรอบค่ะ ค่ะเมื่อเราจบรอบนะคะเราก็จะจบด้วย slip stitch นะคะแล้วก็โซ่สองพลิกงานถัดไปค่ะแถวที่สามแล้วก็ทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหน้านะคะแทงเข็มลงกลางตรงนี้นะคะคล้องแล้วก็ดึงไหมผ่านขึ้นมาได้สามห่วงดึงไหมผ่านทั้งสามห่วงนะคะตัวนี้ลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหน้าต่อไป หลักที่สองนะคะเราก็จะทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหลังนะคะ ถัดมาแถวที่หลักที่สามค่ะเราก็ทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหน้าค่ะ พันหัว ตัวนี้ไหมไม่ตึงนะคะ เกี่ยวกลางหลักหลังนะคะ หลักที่สองแล้วก็เกี่ยวขึ้นมา จากนั้นก็พันหัวเข็มในหลักที่สามนะคะก็ทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหน้าค่ะ หลักที่สี่ก็ลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหลังค่ะเราก็จะทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหน้ากับลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหลังสลับกันจนจบทั้งแถวนะคะ หรือว่าจบทั้งจบรอบนั่นเองค่ะ จบรอบเช่นเดิมค่ะ เราก็ทำลายล้อหอนะคะ จากนั้นโซ่สองพลิกงานค่ะ ต่อไปแถวที่สี่นะคะ เราก็ทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหลังนะคะ เราก็จะเกี่ยวตามกันที่เราแถวที่สามเลยนะคะ แต่ก็จะสลับกันนะคะ ถ้าเป็นลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหน้าก็จะเป็นลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหลังเรานะคะ เราก็จะเกี่ยวตามกันเลยค่ะ แล้วก็ทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหลัง แล้วก็ทำลายครึ่งพอหนึ่งคอเกี่ยวกลางหลักหน้าสลับกันนะคะ จนกว่าจะจบรอบค่ะ จากนั้นนะคะเราจบรอบนะคะ ก็จะจบด้วย slip stitch เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำแค่สี่แถว แถวที่ห้าเราก็จะเก็บขอบด้วยลายคอทอค่ะ แอดมินก็ไม่ได้พลิกงานนะคะ ก็เก็บลายคอทอจนจบรอบค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราจบรอบแล้วนะคะ เราก็จบด้วยลายลอฮอแล้วก็ตัดไหมได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะไปทำสายนะคะ แอดมินก็จะต่อในช่วงต่อที่เป็นรอยต่อนะคะ ให้เป็นรอยต่อด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าสองดอกนะคะ แล้วก็ด้านหลังสองดอก ในส่วนใต้วงแขนก็จะสองดอกนะคะ ก็จะแบ่งกันพอดีค่ะ ทีนี้ให้เรานำไหมมาต่อนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่ไปทั้งหมดนะคะ ห้าสิบโซ่นะคะ หรือว่าใครต้องการความยาวมากของสายมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนโซ่หรือว่าลดจำนวนโซ่นะคะ ที่เราอยากได้สั้นเราก็ลดจำนวนโซ่ที่เราต้องการได้เลยค่ะทีนี้นะคะเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งจากนั้นเราก็ทำลายคอทอกลับไปนะคะ แต่ละหลักจนจบโซ่ที่เราทำค่ะ แอดมินก็จะทำโซ่เป็นสายผูกง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะตัวนี้ ทีนี้เราก็จบงานนะคะ เราก็ดึงไหมผ่านหรือว่า C นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะ จากนั้นก็เก็บงานให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ไปทำทั้งสามมุมนะคะ ให้เหมือนกันค่ะต่อไปนะคะเราก็จะไปทำส่วนชายเสื้อนะคะ หรือว่าขอบเสื้อนั่นเองค่ะ แอดมินก็จะทำขอบด้วยสีขาวนะคะ ให้นำสีขาวมาต่อนะคะ จากนั้นก็เก็บแต่ละหลักนะคะ ด้วยลายคอทอจนจบรอบค่ะ จากนั้นนะคะเราจบงานด้วยลายลอหอนะคะหรือว่า C จากนั้นโซ่สามค่ะแล้วก็พลิกงานค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ข้ามไปสองหลักนะคะแล้วก็ทำลายคอทอนะคะแทงเข็มลงไปในหลักที่สามค่ะ ถัดไปค่ะโซ่สามค่ะจากนั้นก็ข้ามไปสองหลักนะคะ แล้วก็ลายคอทอค่ะโซ่สาม ข้ามไปสองหลักค่ะลายคอทอแล้วก็จะทำสลับกันแบบนี้นะคะจนจบรอบค่ะ ทีนี้เราจบงานก็จบด้วยลายลอหอนะคะ จากนั้นโซ่สามลายคอทอค่ะ ในห่วงถัดไปนะคะโซ่สามลายคอทอในห่วงถัดไปค่ะเราก็ทำสลับกันแบบนี้นะคะจนจบรอบค่ะ เมื่อจบรอบนะคะแอดมินจะของลายคอทอในหลักถัดไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำลายพัดนะคะ ในแถวถัดไปนะคะจากนั้นให้เราทำลายพอหนึ่งคอเจ็ดครั้งลงในหลักเดิมค่ะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมผ่านขึ้นมาปลดทีละสองห่วงค่ะจากนั้นเราก็ทำลายพอหนึ่งคอนะคะทั้งหมดเจ็ดครั้งลงในหลักเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ ทำลายคอทอในห่วงถัดไปค่ะ เมื่อเราได้เจ็ด ลายพอหนึ่งคอนะคะเจ็ดครั้งเรียบร้อยนะคะ หลักถัดไปห่วงถัดไปแล้วก็ทำลายคอทอค่ะ แล้วก็ห่วงถัดไปค่ะเราก็ทำลายพัดเหมือนเดิมนะคะหรือว่าทำลายพอหนึ่งคอนะคะทั้งหมดเจ็ดครั้งลงในหลักเดิมค่ะ ถัดไปนะคะเราได้เจ็ดหลักนะคะพอหนึ่งคอเรียบร้อยนะคะจากนั้นห่วงถัดไปนะคะเราก็ทำลายคอทอค่ะจากนั้นนะคะเราก็ทำลายพัดเจ็ดครั้งลงในหลักเดิมแล้วก็ลายคอทอในห่วงถัดไปนะคะเราก็จะทำสลับกันแบบนี้จนจบรอบค่ะ ทีนี้นะคะเราถึงหลักสุดท้ายนะคะแอดมินก็จะถักวนนะคะก็จะไม่มีจุดรอยต่อนะคะแล้วก็เราจะถึงแถวสุดท้ายนะคะแถวสุดท้ายเราจะทำปุ่มค่ะ ทีนี้เมื่อเราได้เจ็ด ลายครึ่งลายพอหนึ่งคอเจ็ดครั้งเรียบร้อยนะคะแอดมินก็จะต่อด้านบนนะคะ หลักที่สี่นะคะของลายพักนะคะในแถวนี้นะคะ ดึงไหมผ่านแบบนี้นะคะจากนั้นแอดมินก็จะทำปุ่มนะคะวนไปอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นแถวสุดท้ายค่ะแล้วก็ขึ้นไปทั้งหมดโซ่สามนะคะพลิกขอดนะคะโดยแทงเข็มลงไปในหลักแรกนะคะดึงไหมผ่านนะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะเราก็ทำลายคอทอค่ะ ถัดไปโซ่สามค่ะพลิกขอดนะคะหรือว่า เราทำปุ่มนั่นเองค่ะ จากนั้นข้ามไปหนึ่งหลักนะคะแล้วก็ลายคอทอค่ะ โซ่สามนะคะ พลิกขอดนะคะ จากนั้นนะคะตรงนี้จะเป็นรอยต่อนะคะเราก็ข้ามไป ก็ทำลายคอทอบนหลักแรกนะคะ ถัดมาค่ะโซ่สามพลิกขอดนะคะ จากนั้นข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำสลับกันแบบนี้นะคะให้จบ รอบตัวชายเสื้อนะคะโดยลายพัดหนึ่งพัดนะคะก็จะมีปุ่มสามปุ่มนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงรอยต่อระหว่างพัดอีกหนึ่งปุ่มนะคะก็เป็นปุ่มที่สี่นะคะเราทำวนไปแบบนี้นะคะจนจบรอบค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ดำเนินมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จบงานนะคะด้วยลายลอหอนะคะแล้วก็ดึงไหมผ่านอีกรอบนึงดึงให้แน่นตัดไหมได้เลยค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะจะถักตามแอดมินไม่ยากนะคะสุดท้ายนี้นะคะถ้าแอดมินทำตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะคะแอดมินต้องกราบขออภัยณที่นี้นะคะเสื้อตัวนี้นะคะมีของคุณแม่ด้วยนะคะแต่ถ้าใครอยากสนใจอยากจะถักเสื้อคุณแม่เดี๋ยวแอดมินจะวางลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะก็สามารถถักเสื้อคู่ทั้งคุณแม่แล้วก็น้องได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ